พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การตระเตรียมเจ้าสาว สัปดาห์ที่ 4 โครงร่าง ความงดงามของเจ้าสาว วันเสาร์ เลขโรมัน 4 เอเฟโซบทที่ 5 ข้อ 26 ถึงข้อ 27 สอดคล้องกับบทเพลงไพเราะบทที่ 8 ข้อ 13 ถึงข้อ 14 พระคัมภีร์ทั้งสองแห่งล้วนเปิดเผยว่าเราถูกเตรียมให้พร้อมเป็นเจ้าสาวที่มีสง่าราศีของพระองค์ ซึ่งปรารถนาการเสด็จมาครั้งที่สองของพระองค์ โดยการตรัสของพระองค์ที่มีต่อเรา โอ้ เธอผู้อยู่ในสวน พวกเพื่อนๆของดิฉันคอยฟังเสียงของเธออยู่ ขอให้ดิฉันได้ยินเสียงเธอ ที่รักของดิฉันจ๋า เร็วเข้าเถอะ ขอให้เธอเป็นดั่งเลียงผาหรือกวางหนุ่มที่อยู่บนภูเขาที่เต็มด้วยเครื่องเทศ อาราบิก 1 ในบทเพลงไพเราะ ผู้แสวงหาที่รักพระคริสต์ทูลต่อพระองค์ ผู้อาศัยอยู่ในผู้เชื่อทั้งหลาย ซึ่งเป็นสวนของพระองค์ ให้เธอได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ ในขณะที่พวกเพื่อนๆของเธอกำลังคอยฟังพระสุรเสียงของพระองค์อยู่ วงเล็บ 1 กรณีนี้บ่งชี้ว่า ในการงานที่คนรักของพระคริสต์อย่างเรากระทำเพื่อพระองค์ ผู้เป็นที่รักของเรานั้น เราจำเป็นต้องคงไว้ซึ่งการสามัคคีธรรมระหว่างเรากับพระองค์ คอยฟังพระองค์อยู่เสมอ วงเล็บ 2 ชีวิตของเราขึ้นอยู่กับพระคำขององค์พระผู้เป็นเจ้า และการงานของเราก็ขึ้นอยู่กับพระบัญชาของพระองค์ ถ้าไม่มีพระคำขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราจะไม่มีการเปิดเผย ความสว่าง และการรู้จักที่เป็นส่วนตัวต่อพระคริสต์ในฐานะกษัตริย์ของเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ศีรษะของเรา และสามีของเรา ทั้งชีวิตของผู้เชื่อทั้งหลายนั้น ขึ้นอยู่กับการตรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างสิ้นเชิง อาราบิก 2 ในฐานะบทสรุปของหนังสือแห่งบทกวีเล่มนี้ คนรักของพระคริสต์ได้อธิษฐานขอให้ที่รักของเธอรีบกลับมาในฤทธิเดชแห่งการเป็นขึ้นของพระองค์ ในวงเล็บเลียงผาและกวางหนุ่ม เพื่อจะก่อตั้งอาณาจักรที่หวานชื่นและงดงามของพระองค์ ในวงเล็บภูเขาที่เต็มด้วยเครื่องเทศ ซึ่งจะเติมเต็มทั่วแผ่นดินโลก วงเล็บ 1 คำอธิษฐานเช่นนี้เป็นภาพบรรยายถึงการเข้าสนิทและการสามัคคีธรรมระหว่างพระคริสต์ผู้เป็นเจ้าบ่าวกับคนรักของพระองค์ ซึ่งเป็นเจ้าสาวในความรักยามสมรสของพวกเขา กรณีนี้ก็เหมือนกับที่คำอธิษฐานซึ่งเป็นบทสรุปของพระคัมภีร์ทั้งเล่มของโยฮันผู้เป็นคนรักของพระคริสต์ได้เปิดเผยถึงแผนการบริหารที่นิรันดร์ของพระเจ้า ซึ่งเกี่ยวกับพระคริสต์และคริสตจักรในความรักอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ วงเล็บ2องค์พระเยซูเจ้าเชิญเสด็จมาเถิด คือคำอธิษฐานสุดท้ายที่อยู่ในพระคัมภีร์ พระคัมภีร์ทั้งเล่มจบลงด้วยความปรารถนาที่มีต่อการเสด็จมาขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่แสดงออกมาเป็นคำอธิษฐาน สัปดาห์ที่ 4 วันเสาร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า บทเพลงไพเราะบทที่ 8 ข้อ 13 ถึงข้อ 14 โอ เธอผู้อยู่ในสวน พวกเพื่อนๆของดิฉันคอยฟังเสียงของเธออยู่ ขอให้ดิฉันได้ยินเสียงเธอ ที่รักของดิฉันจ๋า เร็วเข้าเถอะ ขอให้เธอเป็นดังเลียงผาหรือกวางหนุ่มที่อยู่บนภูเขาที่เต็มด้วยเครื่องเทศ คนรักของที่รักของเธอ ขอให้พระองค์ผู้อาศัยอยู่ในผู้เชื่อทั้งหลาย ในฐานะที่เป็นส่วนให้เธอได้ยินเสียงของพระองค์ ในขณะที่พวกเพื่อนๆของเธอคอยฟังเสียงของพระองค์อยู่ กรณีนี้บ่งชี้ว่า ในการงานที่เราผู้เป็นคนรักของพระคริสต์ผู้สำแดงพระองค์เป็นการดำเนินชีวิตทางภายนอกของเรา ได้กระทำเพื่อพระองค์ผู้ทรงเป็นที่รักที่อาศัยอยู่ในเรา เป็นชีวิตทางภายในของเรานั้น เราควรจะสามัคคีธรรมกับพระองค์ในการตรัสของพระองค์ ในขณะที่เราร่วมงานกับพระองค์ เราต้องคงไว้ซึ่งการสามัคคีธรรมกับพระองค์ ฟังพระองค์อยู่เสมอ คนรักของที่รักของเธอได้อธิษฐานขอให้ที่รักของเธอรีบกลับมาในฤทธิเดชแห่งการเป็นขึ้นของพระองค์ เพื่อจะก่อตั้งอาณาจักรที่หวานชื่นและงดงามของพระองค์ ซึ่งจะเติมเต็มทั่วแผ่นดินโลก ในที่นี้เราควรสังเกตว่าคำอธิษฐานของคนรักที่มีต่อที่รักของเธอนี้ เป็นบทสรุปของหนังสือบทกวีเล่มนี้ ซึ่งบรรยายถึงการเข้าสนิทและการสามัคคีธรรม ระหว่างพระคริสต์ผู้เป็นเจ้าบ่าว กับคนรักของพระองค์ซึ่งเป็นเจ้าสาว ในความรักยามสมรสของพวกเขา เหมือนกับคำอธิษฐานของโยฮัน ผู้เป็นคนรักของพระคริสต์นั้น เป็นบทสรุปของพระคัมภีร์ทั้งเล่ม ซึ่งได้เปิดเผยถึงแผนการบริหารที่นิรันดร์ของพระเจ้า เกี่ยวกับพระคริสต์และคริสตจักรในความรักอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ เลือกอ่านข่าวสาร เธอ ในบทเพลงไพเราะบทที่ 8 ข้อ 13 หมายถึงองค์พระผู้เป็นเจ้า สวนนั้นอยู่ในรูปพหูพจน์ พระองค์ไม่เพียงอาศัยอยู่ในสวนของแม่ยอดรักผู้นี้เท่านั้น แต่ยังอาศัยอยู่ในสวนอื่นๆอีกด้วย พระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงอาศัยอยู่ในใจของมนุษย์ พระองค์ไม่เพียงอาศัยอยู่ในใจของผู้ที่ติดตามพระองค์อย่างเด็ดขาด แต่พระองค์ทรงอาศัยอยู่ในใจของทุกคนที่พระองค์ทรงยินดี แม่ยอดรักผู้นี้ทูลพระองค์ตามความสัมพันธ์นี้ เธอทูลว่าพวกเพื่อนๆของดิฉันคอยฟังเสียงของเธออยู่ คำว่าฟังหมายความว่าทุกคนคอยฟังอยู่ ทุกคนที่แสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยกันกับเธอล้วนมีท่าทีอย่างเดียวกัน พวกเขาเคยถูกจัดการมาแล้ว พวกเขาจึงรู้ถึงความไร้ประโยชน์ของการพูดและประโยชน์ของการฟัง พวกเขารู้ว่าเขาต้องช้าในการพูดเพื่อจะเร็วในการฟัง พวกเขาไม่ยืนกรานอีกต่อไปที่จะพูดเหมือนอย่างคนอื่น และไม่พูดเพียงเพราะอยากพูดอีก ผู้ที่ไม่อาจหยุดพูดเกี่ยวกับเรื่องเล็กๆน้อยๆนั้น ยังคงมีชีวิตฝ่ายโลกครอบครองอยู่ภายในพวกเขา ทว่าบรรดาผู้ที่ฟัง พวกเขาล้วนมีท่าทีของผู้ฟัง พวกเขารู้ว่าชีวิตของเขาขึ้นอยู่กับพระคำขององค์พระผู้เป็นเจ้า และการงานของพวกเขาก็ขึ้นอยู่กับพระบัญชาขององค์พระผู้เป็นเจ้า พวกเขาจึงฟังอย่างเดียว เพราะเขาไม่อาจเคลื่อนไหวและจะไม่เคลื่อนไหวโดยตัวเขาเองอีก ถ้าไม่มีพระคำขององค์พระผู้เป็นเจ้า พวกเขาก็ไม่มีการเปิดเผย ความสว่าง หรือความรู้ใดๆ ชีวิตของผู้เชื่อทั้งหลายขึ้นอยู่กับการตรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างสิ้นเชิง โอ้ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขณะที่เรากำลังคอยฟังพระองค์อยู่นี้ โปรดทำให้เราได้ยิน ถ้าผู้ที่หาก็จะพบ และผู้ที่เคาะก็จะเปิดประตูให้แก่เขา ขอทรงให้เราได้ยิน และขอทรงทำให้เราสามารถได้ยิน หากพระยะโฮวาไม่ตรัสกับเรา เราก็จะเป็นเหมือนกับคนที่ตายแล้ว ขอทรงโปรดให้เราได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ เพราะนี่เป็นเพียงสิ่งเดียวที่จะนำพาเราได้จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา ตอนนี้เธอได้เรียนรู้บทเรียนแล้ว ดังนั้นในช่วงท้ายเธอจึงอธิษฐานด้วยถ้อยคำที่ลึกซึ้ง ข้อ 14 บรรยายถึงสภาพการในเวลาที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมา และอาณาจักรของพระองค์ ในเวลานั้น โลกจะเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ เหมือนกับภูเขาที่เต็มด้วยเครื่องเทศ เมื่อถึงจุดนี้ ประสบการณ์ของแม่ยอดรักผู้นี้ก็จะเป็นเหมือนน้ำหยดหนึ่งที่ไหลหายไปในมหาสมุทร ไม่อาจที่จะมุ่งหน้าไปได้มากกว่านั้นแล้ว แม้จะสามารถไหลให้ลึกยิ่งขึ้นได้ก็ตาม ในเวลานี้สิ่งเดียวที่เธอเหลืออยู่ในโลกนี้ก็คือร่างกายของเธอ สิ่งอื่นล้วนแต่หายเข้าไปในอีกโลกหนึ่งแล้ว ดังนั้นเธอจึงไม่มีทางอื่น ได้แต่ร้องว่าที่รักของดิฉันจ๋าเร็วเข้าเถอะ ขอให้พระองค์เสด็จมาอย่างรวดเร็ว ดังเลียงผาหรือกวางหนุ่ม เลียงผาหรือกวางหนุ่มที่อยู่บนภูเขาที่เต็มด้วยเครื่องเทศเป็นอย่างไร ก็ให้พระองค์เสด็จมาในอาณาจักรของพระองค์อย่างนั้น แม้ว่าความรักจะครบสมบูรณ์ แต่ยังคงขาดบางสิ่งไป เมื่อพระองค์เสด็จมา ความเชื่อก็จะกลายเป็นความจริง และคำสรรเสริญก็จะแทนที่คำอธิษฐาน ความรักก็จะบรรลุถึงจุดที่ครบสมบูรณ์ โดยปราศจากเงามืดใดๆ และเราจะปรนนิบัติอยู่เบื้องพระพักตร์พระองค์ ในสภาพที่ปราศจากความบาปอย่างสิ้นเชิง นั่นช่างเป็นวันที่ดีเลิศยิ่งนัก องค์พระเยซูเจ้า เชิญเสด็จมาเร็วพลัน